อยู่ที่โซลทาวเวอร์นะครับ แล้วก็ผมวันนี้เนี่ยผมเคยคล้องกุญแจพวกนี้ไว้เมื่อ 9 ปีที่แล้วนะครับ นี่คือภาพเมื่อ 9 ปีที่แล้วที่ผมคล้องกุญแจไว้นะครับผมตามนี้เลยนะครับ และวันนี้ผมมาหากุญแจนั้นว่าของผมอยู่ที่ไหน
หาคนเดียวเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเจอแล้วครับผม เราเอาดอกใหม่มาคล้องครับผมเมื่อ 9 ปีที่แล้วนะครับ เราเขียนแบบนี้เลย แล้ว 9 ปีถัดมานะครับ เรามาเขียนแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนกุญแจของเราที่คล้องอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตคล้องเสร็จแล้วค่อยหานะ มาคล้องกันมาเลย
เดียวกัน มุมนี้เลย
นี่เลย
มุมนี้เลยบนสุดเลยหนึ่งหนึ่งสอง
อันนี้นะ สอง โอ
เอ้ย
้ ยแน่น
หันมาหัน
ไม่มีใครเอาออกนี่ไง